สวัสสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวแอมป์วัดวัด Sound นะครับผม สี่พัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ขับ สิบแปด นิ้วนะครับผมข้างละสี่นะครับผมได้ สิบแปด นิ้วข้างละสี่ครับผม เป็นแอมป์ switching นะครับผมตัวใหญ่นะครับผม ตัวใหญ่ สี่พัน วัตต์นะครับผมตัวนี้ สิบแปด นิ้วข้างละสี่ครับผมเดี๋ยวผมมาลองลองเสียงให้ ให้ดูนะครับผม สภาพสวยๆครับตัวนี้ดูสภาพก่อนครับ แอมป์วัด Sound แม่นวะวัด Sound แล้วเนาะ ครับผมฟังเสียงนะครับ ครับสิบแปดนิ้วนะครับ
แต่ว่าบางทีเคียงข้างยังไม่มีใครจับจองหัวใจหนูว่าก็พี่ก็ว่าถ้าเดินเคียงข้างยังให้พี่ได้จับจองโอ้โอ้ โอ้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 
อันนี้เป็นกลางแหลมนะครับ ตัวนี้เป็นเบส อันนี้กลางแหลม
โอ้โอ้เย้เย้เย้
สลับเอาสลับช่อง เอาช่องหนึ่งมาเป็นเบส อันนี้เป็นเบสนะครับนี่อันนี้เบส เบสครับ เดี๋ยวผมสลับช่องก่อน สลับให้ลูกค้าดูนะครับ เอา channel หนึ่งสลับมา channel หนึ่งนะครับ วัด Sound สี่พันวัตต์นะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อได้นะครับผม ตัวนี้ขับ สิบแปด ได้ข้างละสี่ดอกนะครับผม
เห็นเธอเข้ามาถึงหน้าประตูยังจะสายสายตาผู้ชายจะมองดูไปดีๆก็เหมือนจะเดินผ่านฉันที่จะได้หน้าไปใกล้ๆอ๋อ
กลางแหลมก็ใส่นะครับ
เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินก็ไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคนนี้โสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไปได้แค่เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆอ๋อแค่เพียงมองแล้วจะได้กลิ่นหอมก็ฉันจะยวนสายตาที่เธอมองกลับมาเหมือนเธอน่าจะชวนเอาใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากจะเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อก็พี่น่ะถูกใจหนูมองยังไงก็ไม่เบื่อได้ลองย่ออีกทีย่ออีกทีย่ออีกทีหัวใจที่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกเอาว่าพับอีกแล้วจะไปกันไหมก็พี่ต่อมาจนแกอีกทีจนอีกทีจนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร คืนนี้พี่โสดเห็นเธอยังอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆอ๋อแค่เพียงมองแล้วเธอเล่นผ่านกินน้ำหอมก็ฉันยังยวนสายตาที่เธอมากลับตาเหมือนเธอนั้นจะชวนเอาใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากจะเป็นเสือเอวมาไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อก็พี่น่ะถูกใจหนูมองยังไงก็ไม่เบื่อให้เราย่ออีกทีย่ออีกทีย่ออีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกหากว่า
นี่ครับผมวัด Sound สี่พัน วัตต์นะครับผม ตัวนี้ขายอยู่ที่แท่นละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผม สนใจติดต่อได้ สวัสดีครับ